สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดราศีสิงห์ที่จะพ้นออกว่าการเงินนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะที่อายุไม่เกิน 24 ปีนะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานนะคะ หรือว่ามีโอกาสนะในเรื่องของการฝึกฝนอบรมงานนะคะอันนี้ถือว่านะคะเป็นตำแหน่งที่ยังโดดเด่นนะคะ เพราะก็บ่งบอกในเรื่องของความสามารถ เรื่องของโอกาส เรื่องของธุรกิจ เรื่องของการเงินนะคะ ส่วนคนที่อายุเกิน 24 ปี คนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเข้ามานะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะหน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เข้ามาเป็นตัวกลางนะคะ เข้ามานะคะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ หรือว่าเข้ามาทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่ดีกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ แล้วก็ยังเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ดีมากๆนะจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ซึ่งก็จะเกิดความสำเร็จและก็เกิดความสดใส ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะอาจจะเป็นเดือนที่มีการขึ้นบ้านใหม่ มีการเปิดร้านใหม่นะคะ หรือว่านะคะอาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าตัวบ้านหรือตัวร้านค่อนข้างสดใสแล้วก็อาจจะมีโชคนะหรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาทำให้เกิดนะคะโอกาสนะคะที่ดีด้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการงาน มีข่าวดีเรื่องของการเดินทาง หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของความรักนะคะ ในตำแหน่งของตัวบ้านก็จะมีความสำเร็จกับสมาชิกทุกคน ในตำแหน่งของตัวร้านก็จะมีคนมาใช้บริการนะคะ ซึ่งทำให้ส่งผลดีค่ะ คนไหนที่มีความคิดที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นร้านใหม่ ขอให้หาฤกษ์ที่เป็นมงคลนะคะ จะส่งเสริมดวงมากยิ่งขึ้นเลย ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดีมากๆ ญาติพี่น้องมีเงินนะหน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนกันนะคะ หรือยังสามารถเข้ามาให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินเรื่องของการลงทุนได้ หรือเข้ามาสร้างโอกาสให้ ในตำแหน่งของบริวารนะคะ ถือว่าจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นบ้าง หรืออาจมีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะคะ แต่สามารถที่จะควบคุมหรือแก้ไขได้ คนที่เกิดราศีสิงห์เอง อาจจะต้องลงไปควบคุม หรือลงไปเคลียร์ปัญหาใจกันกับเรื่องของบริวารด้วยนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจนะ หรือมีปัญหากันบ้าง คนที่เกิดราศีสิงห์เองก็ต้องลงไปปรับความเข้าใจกับตำแหน่งนี้ หรือต้องลงไปกระตุ้นนะคะทำให้เกิดความเข้าใจนะคะ หรือทำให้เรื่องของนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ มีระบบระเบียบมากขึ้น คือต้องลงไป ให้คำแนะนำนะคะหรือเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้กับลูกกับหลานด้วยนะคะเพราะลูกหลานอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่าอาจจะมีปัญหาด้านความรักนะก็ต้องไปใส่ใจกันให้มากหน่อยนะคะในตำแหน่งของเพื่อนนี่ดีนะคะเพื่อนจะเข้ามานะทำให้เกิดความสำเร็จนะหรือการร่วมหุ้นลงทุนนะคะก็ยังเกิดประโยชน์นะในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานไม่ว่าจะเป็นคนผิวคล้ำหรือคนผิวขาวนะคะอาจจะเข้ามาสนับสนุน คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีความกังวลใจเรื่องงานเพราะธุรกิจอาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงรวมถึงอาจจะมีความคิดที่จะนะคะบุกเบิกธุรกิจนะคะด้านสื่อออนไลน์หรือกำลังพยายามจับกระแส เพื่อที่จะทำให้เกิดโอกาสเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็แนะนำว่านะเป็นโอกาสที่ดีนะหน้าที่นะคะจะทำให้เกิดการเริ่มต้นและก็ทำให้เกิดในเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยนะคะการทำงานของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะมีอิทธิพลของไพ่การทำงานขึ้นมา2ใบนะถือว่างานยังค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างนะคะแต่ถือว่าในเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยยังเกิดโอกาสไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนอยู่นะคะแล้วก็คนที่กำลังอยู่ในช่วงฝึกฝนอบรมงานนะคะถือว่าก็จะมีเรื่องของข่าวดีเช่นเดียวกันคนที่รอการสอบบรรจุนะก็จะมีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จหรือแม้แต่เรื่องของการถูกโปรโมทนะคะก็จะมีข่าวดีเหมือนกันนะคะฉะนั้นถือว่าธุรกิจการงานนะคะยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่เกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะอาจจะมีเรื่องของบริวารนะเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะอันนี้ก็ถือว่าการทำงานเนี่ยยังเคลื่อนไหวไปสู่ทิศทางที่เติบโตนะคะเพราะอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นนี้เข้ามานะคะแล้วก็นะมีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ๆนะคะเข้ามาทำให้สถานการณ์ในเรื่องของธุรกิจการงานของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะยังก้าวหน้าแล้วก็เติบโตไปได้ด้วยดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี้ต้องมองว่ารายได้การเงินดีอิทธิพลของไพ่คิงเหรียญนะคะก็ถือว่าเป็นการเงินระดับสูงก็เป็นคนที่มีฐานะการเงินหรือเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดหรือการเจรจานะมักจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะอิทธิพลของไพ่7เหรียญนะคะก็เป็นเรื่องของการเงินที่เกิดกำไรนะหรือการลงทุนนะคะที่เข้ามาก็ยังทำให้ส่งผลดีนะคะฉันมองว่านะคะคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามานะคะหรือการขยายธุรกิจเกิดขึ้นซึ่งทำให้เรื่องของรายได้การเงินหน้าที่จะเติบโตนะคะแล้วก็ทำให้นะคะมีเรื่องของการเงินที่ดีด้วยนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างนะคะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุกเบิกธุรกิจนะคะด้านสื่อออนไลน์อาจจะเข้ามาบ้างนะเรื่องของการโฆษณาเรื่องของการประชาสัมพันธ์อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็นะคะในเรื่องของการซื้อสินค้านะคะที่ฟุ่มเฟือยอันนี้เราต้องไปควบคุมด้วยแต่ก็มองว่าการเงินยังไงก็สวยโดยเฉพาะในตำแหน่งของอาชีพการงานนะตำแหน่งของญาติพี่น้องตำแหน่งของคู่ครองคนรักนะคะหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็ยังเข้ามาทำให้เรื่องของรายได้การเงินหน้าที่จะเกิดโอกาสที่ดีบางคนเนี่ยมีโชคลาภด้วยหรือบางคนมีเรื่องของการเงินเรื่องของมรดกเกิดขึ้นอีกนะคะซึ่งทำให้นะคะในเรื่องของรายได้นี่ค่อนข้างเกิดโอกาสนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะ หรือพบรักนะคะอายุไล่เลี่ยกันนะคะหรือคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นความรักที่มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์นะคะที่มีวาสนาต่อกันนะฉะนั้นถือว่าคนโสดจะพบรักแท้นะคะหรือพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของความเข้าใจผิดกันบ้างหรือมีปัญหาความรักกันมาก่อนแล้วเดือนนี้นะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องลูกเนี่ยนะคะอาจจะมีการพูดคุยกันมีการแก้ไขปัญหานะคะหรือเข้ามาช่วยเหลือกันดูแลนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของความรักในครอบครัวนี่ลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าความรักจะกลับมาปรับกันได้หรือคู่ไหนนะที่กำลังมีปัญหากันก็ให้กลับไปเคลียร์ใจกันและอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีการเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศมีการเดินทางไปร่วมงานมงคลร่วมกันด้วยนะก็ยิ่งทำให้เรื่องของความรักนะหรือเรื่องของความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ ระบบขับถ่ายช่องท้องกระเพาะอาหารแล้วก็อาจจะมีปัญหาโรคเครียดโรคซึมเศร้าบ้างนะคะแต่ถือว่าปัญหาไม่มากนะแล้วก็เรื่องของการทำงานของตับหรือฮอร์โมนอันนี้ก็คือไปควบคุมเรื่องของการดื่มการกินนะคะอย่ารับประทาน อาหารที่มีความหวานหรือความเค็มมากจนเกินไปนะคะอันนี้ก็คือพยายามดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่ทำให้เกิดประโยชน์หรือออกกำลังกายเบาๆนะจะช่วยให้การทำงานของตับหรือฮอร์โมนดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนไหนนะคะที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะรวมถึงนะคะคนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะตั้งครรภ์มีโอกาสหรือเปล่าไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นแล้วนะคะถือว่ามีดวงนะคะที่จะมีเรื่องของข่าวดีหรือการตั้งครรภ์นะคะเกิดขึ้นนะคะรวมถึงคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะถึงกำหนดคลอดนะคะก็ถือว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะคะเพราะว่าคุณหมอเข้ามาดูแลตลอดเป็นคุณหมอที่เก่งนะฉะนั้นช่วงเดือนนี้นะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะคะเพียงแต่เรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการดื่มเรื่องของการกินให้ไปควบคุมแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องไปใส่ใจสุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารก็ต้องไปดูแลกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีสิงห์วันอาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะ โดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีนะ อาจจะเป็นช่วงที่มีการฝึกฝนอบรมงานนะคะ ขอให้อดทนนะคะ จะมีโอกาสที่ดีแน่นอน ช่วงนี้การทำงานนี้ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลา อาจจะควบคุมเวลาไม่ค่อยได้ คือบางทีทำงานเสร็จค่ำอ่ะนะ หรือทำงานเสร็จสว่างแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่เราต้องพยายามนะคะ แล้วก็อาจจะต้องขยันให้มากๆหน่อย คนที่อายุเกิน 24 ปีขึ้นไป ก็ต้องหาบริวารเก่งๆ เข้ามาช่วยเหลืองานด้วย โดยเฉพาะธุรกิจที่อาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจ เพิ่มช่วงเวลาขายของนะคะ ช่วงค่ำมากขึ้น หรือขายของเช้ามากขึ้นก็ต้องหาบริวารนะคะ ที่สามารถมาช่วยงานในช่วงเวลานี้ได้ จะทำให้ธุรกิจการงานก็ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ฉะนั้นเรื่องของการทำงาน เรื่องของ ความก้าวหน้านะยังเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องของรายได้การเงินนะคะ ยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูก หลานหรือเรื่องของบริวารบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะ เป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกัน จะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกระชับความสัมพันธ์ให้มากๆหน่อย โดยเฉพาะเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินหรือเรื่องลูกนะคะ เข้ามาให้ต้องจัดการด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ อันนี้เด่นเรื่องงานนะ งานจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำนะ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงาน ส่วนคนที่นะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ นี่ก็ถือว่าเติบโตนะ หรือกำลังคิดจะทำ ก็ถือว่าเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง บางคนกำลังอยู่ในช่วงที่จะซื้อบ้าน หรือกำลังอยู่ในช่วงที่จะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่ด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะในเรื่องของการเงินการทองนี่นะก็จะมีโชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะพบรักนะ และเป็นความรักที่ดีนะ มีโอกาสที่จะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะ ที่หวานชื่น อาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลนะคะ หรือมีเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ หรือไปเปลี่ยนบรรยากาศ หรือเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคาร อันนี้ก็ถือว่าเด่นเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ ถือว่าจะมีโอกาสในเรื่องของการทำงาน หรือว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง การสื่อสาร การเดินทาง อันนี้ถือว่าดีมากๆ หรือคนไหนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะ แล้วทำงานประจำอ่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น แต่ส่งผลดีนะคะ มีอำนาจการต่อรองนะคะ แล้วก็สามารถทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะ เป็นไปตามที่ต้องการได้ คุณสุภาพบุรุษก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบคู่อุปถัมภ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย รวมถึงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะ ฉะนั้นคนไหนที่อยากจะตั้งครรภ์ก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันมากๆ เดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่นะต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มาเยี่ยมเยียนด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนี้เด่นเหมือนกันเรื่องงาน ประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ มีดวงผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะ มีโอกาสที่จะพบรักต่างวัยนะ อันนี้ถือว่าเป็นความรักที่มีโอกาสจะพบคู่อุปถัมภ์หรือบางคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานน่ะ ก็มีโอกาสนะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักนะคะ ที่ส่งผลในด้านดีนะ คนที่เกิดวันพุธที่เด่นเรื่องเงินนะคะ คนไหนที่กำลังทำเรื่องกู้เงินนะคะ หรือมีความคิดที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้ก็มองว่าจะส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าเดือนนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะอิทธิพลของความสำเร็จหรือการเริ่มต้นหรือการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือได้รับการตอบรับในเรื่องของการทำงานการเจรจาสัญญาข้อตกลงนะคะ ก็จะมีข่าวดีโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังนะคะไปสอบบรรจุนะนี่จะมีข่าวดีนะ จะได้รับการคัดเลือกนะคะ หรือได้สอบบรรจุนะคะ หรือคนไหนที่รอการโปรโมทนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ การเงินรายได้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะนำในเรื่องของของขวัญมาให้ หรือเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดโดดเด่นนะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรัก เรารักเขาเขารักเรานะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เป็นความรักที่ดีค่ะ เป็นความรักที่สดชื่นนะคะคนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันศุกร์นะ อิทธิพลของไพ่นะคะ ปัญหาการทำงานยังเข้ามาอยู่ ซึ่งต้องระวังนะคะ ให้มากหน่อย คือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านสื่อออนไลน์หรือของสวยงามเนี่ยอาจจะเป็นอย่างที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ หรือว่าต้องลงไปทำให้สินค้าหรือบริการเกิดความน่าสนใจด้วยนะคะ จะมีคู่แข่งทางการค้าค่อนข้างมากนะคะ อันนี้มองว่าถ้าเราไปปรับในเรื่องของธุรกิจตรงส่วนนี้แล้วทำให้ธุรกิจมันเกิดความหลากหลายนะในด้านช่องทางออนไลน์ต่างๆ นี้มองว่ายังเกิดโอกาสหรือแก้ไขไปได้นะคะ บางคนก็ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระแส ทางด้านสื่อออนไลน์ด้วยพยายามจับกระแส นะในเรื่องของสื่อออนไลน์แล้วมาทำให้เกิดโอกาสนะหรือทำให้เกิดผลิตภัณฑ์หรือสินค้านะคะ อันนี้ก็มองว่ายังเป็นโอกาสที่ดีนะกับเรื่องของธุรกิจด้านสื่อออนไลน์ แต่ก็ยังเป็นธุรกิจที่ต้องไปแข่งขันนะหรือต้องทำให้เกิดความน่าสนใจนะคะ แต่คนไหน ที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะคะก็เป็นอิทธิพลของไพ่เสียหายการทำงานก็ไม่ค่อยก้าวหน้านะคะเพราะว่ามีเรื่องของการทำงานที่ไม่ค่อยถูกกระตุ้นเท่าไหร่แล้วก็กลัวนะกับเรื่องของการแข่งขันด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องพยายามกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคนไหนที่ว่างงานอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปสมัครงานเลยแต่กลัวแล้วนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไปสมัครงานนะคะแล้วก็มีความจริงจังส่วนคนที่ทำงานประจำต้องพยายามนะคะ หาไอเดียใหม่ๆกับเรื่องของธุรกิจการงานหรือต้องขยันให้มากๆหน่อยจะทำให้การทำงานเกิดความก้าวหน้านะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะอาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจนะแต่ยังไม่ใช่รักแท้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักความสัมพันธ์นะคะที่ต้องไปปรับกันนะคะอาจจะมีเรื่องของมือที่3หรือมีเรื่องของความไม่เข้าใจเกิดขึ้นคือคนที่เกิดวันศุกร์ต้องมองว่าสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็ชอบไปชอบคนที่เป็นกระแสนะคะหรือคนหน้าตาดีๆนะมันไม่ใช่ความรักที่เป็นความรักที่ยั่งยืนนะอันนี้เราต้องระวังแล้วก็ต้องมีเหตุผลกับเรื่องของความรักด้วยนะคะไม่ใช่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเราก็ไปชื่นไปชอบเขาหมดอย่างเงี้ยมันจะไม่เจอรักแท้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะมีคนเข้ามาแย่งนะหรือเข้ามาทำให้เกิดปัญหาครอบครัวตลอดเวลานะฉะนั้นในเรื่องของการปรับความหวานชื่นกันนะคะหรือว่าต้องรักกันให้มากๆนี่อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นคนที่เกิดนะคะราศีสิงห์วันเสาร์นี้ถือว่าดีมากๆคนที่อายุไม่เกิน24ปีจะมีความสำเร็จทั้งเรื่องของการเรียนนะเรื่องของการงานด้วยการสมัครงานการสอบสัมภาษณ์หรือว่าในเรื่องของการบรรจุการถูกโปรโมทนะจะมีโอกาสที่ดีนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีการประกาศผลหรือการประเมินในเรื่องของการทำงานหรือการเรียนนะคะซึ่งก็จะทำให้นะคะได้รับโอกาสที่ดีด้วยนะคะส่วนคนที่อายุเกิน24ปีนะคะคนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกหลานบริวารจะเข้ามานำข่าวดีให้นะคะส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้ดีนะมีสภาพคล่องนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเรื่องของมรดกเกิดขึ้นด้วยส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะคะอันนี้เป็นความรักที่มีวาสนาต่อกันนะมีโอกาสจะพัฒนาได้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามจะกลับมาปรับกันได้แล้วก็เป็นความรักที่อยู่กันด้วยเรื่องของลูกช่วยกันดูแลช่วยกันนะคะเลี้ยงดูนะทำให้เรื่องของครอบครัวนี่ดีมากๆโดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะก็จะได้ลูกนะคะที่ดีมากๆเป็นอภิชาตบุตรมาเกิดเลยนะคะฉันถือว่าเดือนนี้ดีมากๆค่ะ ก็นะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะก็มองว่าเดือนนี้ยังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะ อิทธิพลของไพ่เสียหายไม่ค่อยมีเลยนะอาจจะมีไพ่แค่5ถ้วยแหละคือมีความกังวลใจเรื่องความรัก กังวลใจเรื่องลูกเรื่องบริวาร นะคะ แล้วก็อาจจะมีอิทธิพลของไพ่5ไม้ก็คือปัญหาเรื่องงานนะที่เราต้องไปจัดการบ้างหรือต้องตามกระแสสังคมนะคะ แต่ก็ถือว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือโอกาสหมดเลย แล้วคนที่เกิดราศีสิงห์ก็เก่งด้วยนะ แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ เกิดความสำเร็จมากๆค่ะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือนะคะ วันอังคาร วันจันทร์ วันเสาร์ วันพุธ วันพฤหัส และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ จะสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขบอกงานมีปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องจัดการค่อนข้างเครียด อาจจะเป็นงานที่เราไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของโอกาสที่เข้ามานะคะ อาจจะต้องพยายามให้มากหน่อยนะ อาจจะเป็นเดือนที่ได้รับแรงกดดันกับเรื่องของการทำงาน คือมองว่าไพ่แสงสุขจะเตือนมากกว่านะ ให้ระวังปัญหาหรืออาจจะมีคนนะคะ เข้ามาทรยศหักหลังนะทำให้คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ อาจได้รับผลกระทบได้ อันนี้เราก็อาจจะต้องพยายามกระตุ้นกับเรื่องของการทำงาน แล้วก็ทำให้ถูกต้องนะจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขก็บอกเดือนนี้มีค่าใช้จ่าย อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะ งานแต่งงานนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการถูกปรับนะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนี่ยังเตือนให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ ก็คือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นร้านใหม่ หรือกำลังจะแต่งงานเนี่ย ก็อาจจะเป็นการเตือนเรื่องงบประมาณการเงินนั่นแหละ ระวังอย่าใช้จ่ายมาก ไม่งั้นจะเดือดร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะ ไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใครค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีโอกาสนะ จะพบรักกระทันหันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่จะสามารถปรับกันได้นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายเดือนนี้ อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะ หรือยังมีคุณหมอเก่งๆนี่แหละเข้ามาดูแลนะคะ มองว่าสุขภาพร่างกายจะไม่มากนะคะ แล้วก็ยังทำให้สุขภาพร่างกายยังดูแลหรือรักษาได้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ